ทีนี้มาดูข้อหนึ่งร้อยแปดสิบหกค่ะ ในข้อนี้ทุกคนเห็นเป็นรูปอะไรคะ ตอนแรกที่อาจารย์มองนะคะ อาจารย์เห็นเป็นรูปกระถางต้นไม้ค่ะ แต่จริงๆแล้วมันคือรูปอะไรรู้ไหมคะทุกคน มันคือรูปสายยางพลาสติกค่ะ อ่า มันเป็นรูปสายยางพลาสติกนะคะ รูปนี้ คำ อ่า คำศัพท์ก็คือคำว่า พีนินกึน พีนินกึน อยู่ในช้อยข้อที่หนึ่งค่ะ หมายถึงสายยางพลาสติก ส่วนข้อที่สอง คันควี คันควี แปลว่าคราด ข้อที่สาม โมจงสับ ก็คือช้อนปลูก พวกอุปกรณ์ทางการเกษตรนะคะ พวกนี้ แล้วก็ข้อที่สี่ สายยางค่ะ โฮซือ หมายถึงสายยาง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ตอบข้อหนึ่ง พีนินกึน สายยางพลาสติกนะคะ จากรูป ต่อไป หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด อ่ะ รูปนี้เป็นรูปอะไรคะ สายยาง อ่ะ คำว่าสายยาง คือคำว่าอะไร จำได้ไหม เมื่อกี้เพิ่งเจอไปเลย สายยางก็คือคำว่า โฮซือ โฮซือ อยู่ในช้อยข้อสี่ค่ะ หมายถึงสายยาง ส่วนช้อยข้อที่หนึ่ง พีนินกึน จำได้ไหมคะ เมื่อกี้เราเพิ่งแปลไป พีนินกึน ก็คือสายยางพลาสติก และข้อที่สอง คันควี คันควี แปลว่าคราด ข้อที่สาม โมจงซับ ก็คือช้อนปลูก อ่ะ ข้อนี้ตอบข้อที่สี่นะคะ โฮซือ สายยาง ข้อต่อไป หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ในรูปนี้คือรูปบัวรดน้ำ อ่า บัวรดน้ำ เรานึกถึงคำไหนก่อนคะ ถ้าเจอคำศัพท์คำว่าบัวรดน้ำ นึกถึงคำว่าน้ำค่ะ มุน มุนเนี่ย ในข้อเนี่ยมีอยู่สองช้อย ก็คือข้อที่สองกับช้อยข้อที่สามนะคะ ขึ้นต้นด้วยมุนเหมือนกันทั้งสองช้อยเลย ส่วนคำข้างหลัง อย่างข้อสอง ปูลีแก ปูลีแกเนี่ย ถ้าเราไปแปลในพจนานุกรม จะหมายถึงถังหรือกระปุกนะคะ เมื่อแปลรวมกันก็จะออกมาเป็นประมาณว่า ถังน้ำหรือว่าบัวรดน้ำประมาณนี้ค่ะ มุนปูลีแก หมายถึงบัวรดน้ำนะคะ คำตอบก็คือข้อที่สอง ส่วนข้อสามเนี่ย มุนขอบ ขอบในที่นี้มาจากคำทับศัพท์ ซึ่งแปลว่าแก้ว มุนขอบก็คือแก้วน้ำค่ะ ข้อหนึ่ง โฮมี โฮมี คือจอบ และข้อที่สี่ ซาดาลี ก็คือบันได สรุปแล้วข้อนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตอบข้อ สอง มุนปูลีแกนะคะ ข้อต่อไป หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ในรูปนี้คือรูปถาดเพาะเมล็ด อ่า ถาดเพาะเมล็ด ถาดเพาะเมล็ดภาษาเกาหลีเรียกว่า พาจงซังจา พาจงซังจา อยู่ในช้อยข้อ สาม ค่ะ หมายถึงถาดเพาะเมล็ด ส่วนข้อหนึ่ง โฮซือ โฮซือ ก็คือสายยาง ข้อสอง ซับ ซับ แปลว่า พลั่ว พลั่ว และช้อยข้อที่สี่ เชซือลัง เชซือลัง ข้อนี้คือ อ่า คลาดค่ะ เป็นคลาดลักษณะเหมือนรูปซ่อม เขาก็เลยเรียกว่าคลาดซ่อมนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตอบข้อที่ สาม พาจงซังจา เนาะ ต่อไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ในรูปนี้เป็นรูปที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะคะ ก็คือเป็นรูป เครื่องพ่นยาฆ่าแมลง หรือว่าที่พ่นยาฆ่าแมลง อ่า เกี่ยวกับงานสวนงานการเกษตรค่ะ คำศัพท์คือคำว่า นงยักพุนมูกี นงยักพุนมูกี อยู่ในช้อยข้อ หนึ่ง หมายถึงที่พ่นยาฆ่าแมลง ส่วนข้อสอง คยองอุนกี คยองอุนกี ก็คืออะไรคะ คยองอุนกี ก็คือรถไถ ข้อที่สาม ในข้อนี้ ช้อยเนี่ยเขาเขียนผิดนะคะ จากเซทันกีต้องเป็นเซทักกี หรือเซทักกี หมายถึงเครื่องซักผ้า และข้อที่สี่ค่ะ คันควี คันควี แปลว่าอะไรคะ แปลว่าคลาด ได้คำตอบแล้ว คำตอบก็คือข้อที่ หนึ่งค่ะ นงยักพุนมูกี นะคะ หมายถึงที่พ่นยาฆ่าแมลง